ไฟเกือบไหม้สภาเพราะก้นบุหรี่แค่มวนเดียว วันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับเกิดเหตุไฟไหม้ในพื้นที่พักผ่อนชั้น 4 อาคารรัฐสภาฝั่งสสครับต้นเหตุไม่ใช่อะไรเลยนะครับแต่คือก้นบุหรี่ที่มีสสรายหนึ่งทิ้งลงถังขยะพลาสติกครับจนไฟลุกลามพื้นไม้นะครับโชคดีที่สปริงเกอร์ทำงานทันนะครับไม่งั้นสภาไทยอาจกลายเป็นสภาควันไปแล้วก็ได้นะครับทั้งที่จริงๆแล้วประธานสภานะครับคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาเนี่ยนะครับก็ประกาศให้พื้นที่รัฐสภาเป็นเขตปลอดบุหรี่ 100% ตั้งแต่ปี 2568 เพื่อให้เป็นต้นแบบของสังคมไทยนะครับคุณหมอประกิตวาทีสาธุกิจจากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะครับก็ให้ความเห็นว่าการที่รัฐสภาเป็นเขตปลอดบุหรี่ 100% เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับแต่ก็เห็นใจคนที่ยังเลิกไม่ได้อยู่นะครับเพราะว่าเวลาที่แนะนำคนไข้ให้เลิกบุหรี่เนี่ยคนไข้หลายคนก็จะพูดว่าคุณหมอไม่สูบบุหรี่ไม่รู้หรอกว่าเวลาอยากสูบบุหรี่แล้วไม่ได้สูบมันทรมานขนาดไหนนะครับรัฐสภานี่ควรจัดให้มีพื้นที่สูบบุหรี่ที่อยู่ภายนอกอาคารนะครับซึ่งกฎหมายอนุญาตให้จัดได้เพื่อให้คนสูบบุหรี่มีพื้นที่เฉพาะและปกป้องคนที่ไม่สูบจากควันบุหรี่มือสองนะครับคุณหมอบอกว่าถ้าสภาจัดพื้นที่สูบบุหรี่ตามกฎหมายจะช่วยสร้างระเบียบและเป็นหน้าเป็นตาของสภาไทยครับในฐานะสถานที่ออกกฎหมายที่ทำตามกฎหมายจริงๆนะครับนึกไม่ออกเลยนะครับว่าถ้าไฟไหม้สภาเพราะบุหรี่มวนเดียวที่สสสูบเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แค่ไหนยังไงก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายกันด้วยนะครับ